โอเคครับสำหรับการ control ตัว NK77 VERSION พิเศษนะครับ ที่ทาง True ต้องการจะเป็นเรื่องของตอนที่ยังไม่ทำงานจะไฟดับทั้งหมด ตอนที่ทำงานจะขึ้นเป็นสีขาวครับ แล้วตอนที่ Error จะมีไฟแดงกระพริบครับ ใน ก็จะเห็นว่าตอนที่เราจ่ายไฟครั้งแรกอะครับ ที่ตัวเครื่องก็จะมีเสียงมอเตอร์หมุนหนึ่งรอบ แล้วก็ 808F 808F ส่งให้เราเรื่อยๆนะครับ ก็เราต้องส่ง 02 ลงไปครับ หลังจากที่เราส่ง 02 ลงไปก็จะเห็นว่าตัวเครื่องไฟยังไม่ติดนะครับ ก็จะดับอยู่ ทีนี้เราต้องทำกระบวนการเปิดเครื่องในตัวถัดไปนะครับ ก็จะส่ง 5B ลงไปครับ พอ 5B ลงไปเนี่ยตัวเครื่องจะมีข้อมูลพื้นฐานต่อกลับมาครับ ก็ตัวนี้เป็น HEA code นะครับ ถ้าเป็น ASCII code เนี่ยก็จะเป็นNK77 ICT 000 นะฮะแล้วตามด้วยข้อมูลอะไรบางอย่าง ทีนี้หลังจากเราได้ข้อมูลจาก 5B มาแล้วเนี่ย เราก็จะส่ง 5C แล้วก็ตามด้วยข้อมูลที่ตัวเครื่องตอบกลับมาที่อยู่ในชุดนี้นะครับ ก็เราก็ทำการส่งลงไปครับ พอเราส่งลงไปเสร็จตัวเครื่องจะเข้าสู่การพร้อมทำงานแล้ว ก็จะเห็นว่าตัวไฟตัวนี้ก็จะติดขึ้นมา ทีนี้ในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับ ถ้าเกิดว่าผมจะทำให้ไฟดับเนี่ย ผมก็จะสั่ง disable ลงไป ก็จะเห็นว่าพอผม disable เนี่ยไฟก็จะดับ enable เนี่ยไฟก็จะติดขึ้นมา disable ไฟก็จะดับไปครับ โอเค ทีนี้เวลาที่เราใส่แบงค์ครับ เราจะ enable ก่อน เราก็จะใส่ 20 บาทนะครับ ครับ กระบวนการใส่เนี่ยก็จะเห็นว่าเราใส่ 20 บาท ตัวเครื่องจะส่งกลับมาเป็น 8140 8140 เสร็จทีนี้เราส่ง 02 ลงไปครับ ตัวเครื่องก็จะทำการกิน เวลากินสำเร็จแล้วเนี่ย ตัวเครื่องก็จะขึ้นเป็น 10 ให้เราครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการก็จะเป็น 8140 เราส่ง 02 ลงไป ตัวเครื่องหลังกินสำเร็จก็จะเป็น 10 ให้เรา แต่ถ้าต่างจากนี้ต่างจาก 10 ไปเป็นโค้ดอื่นแสดงว่ากินไม่สำเร็จนะครับ ก็ในขณะที่เป็น 50 บาทก็เหมือนกันครับ เวลาที่เราใส่ลงไปปุ๊บก็ตัวเครื่องจะส่งมาเป็น 8141 ซึ่ง 40 เนี่ยก็คือแบงค์ชนิดแรก 41 คือแบงค์ชนิดที่ 2 42 เป็นแบงค์ชนิดที่ 3 43 44 ไล่ไปเรื่อยๆครับ ก็คือแบงค์ชนิดที่ 1 2 3 4 ไล่ไปงั้นเรื่อยๆครับก็จะเห็นว่า 8140 02 แล้วก็ 10 นะครับ ก็ในขณะที่เป็นแบงค์ร้อยก็เหมือนกัน ก็จะเป็น 8142 ครับ ครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ กับแบงค์500กับแบงค์พันก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าโค้ดที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็จะต่างกันนะครับ ก็จะเป็น 8143 8144 อย่างนี้ครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการให้รับแบงค์นะเราทำการสั่งปิดเราก็จะ disable ลงไปครับ พอเรา disable ลงไปเนี่ย เวลาลูกค้ามาใส่เงินก็จะใส่ไม่ได้ละ ถ้าเราต้องการให้ลูกค้ามาใส่เงินเราก็ทำการ enable ไปครับ โดยการส่ง 3e ลงไป เวลาที่เราส่ง 3e ลงไปเนี่ย ตัวเครื่องก็จะสามารถกินได้ปกติ ต้องการหยุดก็เป็น disable ครับ ก็จะเห็นว่าก็จะไม่กินละ ทีนี้ เรื่องการ get status เราจะส่ง 0c ลงไปครับ เนี่ยครับ เวลาที่เราส่ง 0c ลงไป ตัวเครื่องก็จะตอบสถานะกลับมา ตัวเครื่องตอบกลับมาเป็น 5e 5e เนี่ยก็คือ disable ครับ ในขณะเดียวกันถ้าเรา enable แล้วเราส่ง get status status ก็จะบอกเราว่า 3e ครับ ทีนี้ในส่วนของ error เนี่ย สมมุติว่าตอนนี้ ตัวเครื่องพร้อมทำงานอยู่นะครับ ไฟด้านหน้าติดเป็นสีขาว ทีนี้ถ้าเกิดว่าฝาถูกเปิดออกเปรียบเสมือนเซ็นเซอร์ถูกบังนะครับ เซ็นเซอร์บางตัวถูกบังเนี่ยก็จะเห็นว่าไฟด้านหน้าก็จะกระพริบเป็นสีแดง เป็น error code ให้เราแจ้งให้เรารู้ว่า ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไร ซึ่งเราไปเทียบกับคู่มือเนี่ย การกระพริบของไฟเราก็จะรู้ว่าปัญหาเนี่ยคืออะไร อย่างตอนนี้นะครับ ตัวเครื่องก็จะส่ง error ให้เราเป็นโค้ด25 ครับ ทีนี้เราไปเทียบกับคู่มือเราจะรู้ว่าโค้ด25 เนี่ยก็คืออะไร ครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ get status เราก็สามารถที่จะส่งไป get status ได้เป็น 3C เอ 0C ลงไปครับ ตัวเครื่องก็จะแจ้ง error ของเขากลับมา เป็น 25 ครับ ตัว error code ตัวนี้จะมีโค้ดที่ค่อนข้างจะ หลายหลายตัวครับ ประมาณ น่าจะประมาณ 20 10 กว่าตัวถึง 20 ตัวครับ ซึ่งโค้ดแต่ละตัวเนี่ย ก็จะบ่งบอกตำแหน่งของปัญหาที่ไม่เหมือนกันครับ โอเค ทีนี้จะมีคำสั่งหนึ่งก็เป็นคำสั่งในการรีเซ็ตครับ ก็ทันทีที่เราส่ง 30 ลงไป เนี่ย ตัวเครื่องก็จะรีเซ็ต พอรีเซ็ตเนี่ยก็เปรียบเสมือน กับการได้รับไฟครั้งแรกครับ หรือว่า ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ครับ ตัวเครื่องก็จะส่ง 80 8F 80 8F ให้เราเรื่อยๆ เราก็จะไม่ยอมหยุดส่งนะครับ จะส่งอย่างนี้เรื่อยๆ เราต้องทำการส่ง 02 ลงไปครับ ตัวเครื่องถึงจะหยุดส่ง ทีนี้ตัวเครื่องหลังหยุดส่งเนี่ยก็ยังไม่ทำงานครับ เวลาที่เราใส่แบงค์เนี่ย ก็จะไม่รับนะครับ เราก็ทำการ ทำขบวนการเปิดเครื่องให้สมบูรณ์ก่อน โดยการส่ง 5B ลงไปครับ แล้วก็ตามด้วย 5C 5B จะได้ข้อมูลมาชุดหนึ่ง ทีนี้เราก็ส่ง 5C แล้วตามด้วยข้อมูลที่ได้มาจาก 5B ครับ ก็คือชุดนี้ ซึ่งเฟิร์มแวร์ในแต่ละเวอร์ชันเนี่ย ก็อาจจะตอบกลับมาที่ไม่เหมือนกันครับ แต่หลักๆโดยทั่วไปแล้วก็คือตอบกลับมาเป็นลักษณะอย่างนี้ เราก็เอาตัวเนี้ย ไปใส่หัวที่เป็น 5C ลงไปครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า ตัวนี้ 5B นะครับ เวลาที่เราส่งกลับจะเป็น 5C แล้วตามด้วยโค้ดข้างหลังที่เหมือนกันหมดเลย ก็สองตัวนี้จะเหมือนกันนะครับ พอเราส่งไปเสร็จเนี่ย ตัวเครื่องก็จะเข้าสู่สถานะของการพร้อมทำงานครับ ก็คือ 3E คืออยู่ในสถานะ enable อยู่ ทีนี้เราใส่แบงค์ นะครับ เครื่องก็จะพร้อมทำงานแล้วครับ ส่วนจะเป็นแบงค์อะไรเราก็ดูจากโค้ดที่เครื่องส่งมาให้ครับ 40 คือชนิดที่ 1 42 คือ ชนิดที่ 3 ครับ ก็จะเป็น 4 40 41 42 ไล่ไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเจอแบงค์ที่ไม่รับ หรือแบงค์ปลอมก็จะเป็นโค้ดอีกแบบหนึ่งครับ ก็อย่างตอนนี้ผมจะเป็นแบงค์ 100,000 ของ เงินลาวครับ เนี่ยครับ เวลาที่ใส่ไปเนี่ย ตัวเครื่องก็จะส่งเป็น292F ให้เราครับ ซึ่งก็จะทำให้เรารู้ว่าเป็นการใส่แบงค์ที่ไม่รับเข้าไปนะ หรือไม่ว่าจะเป็นแบงค์ที่มีการชำรุด อย่างหนัก หรือว่าเป็นแบงค์ปลอม หรือว่าเป็นแบงค์ของประเทศอื่น ที่เครื่องตีแล้วไม่ใช่แบงค์แท้ครับ ตัวเครื่องก็จะแจ้งรหัสอย่างนี้มาให้เราครับ โอเคนะครับ ก็ถ้า ติด ปัญหาในส่วนไหนก็ไลน์เข้ามาถามในกลุ่มได้ครับ